สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อย วันนี้มีคลิปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมประจำปักหลังเมษายนมาฝากกันนะคะ ปักหลังเมษายน สิบหกถึงสามสิบ เมษายนค่ะ สำหรับหลายท่านนะคะ ชาวธาตุลมที่มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนลองดูกันก่อนนะคะ ลองดูคลิปนี้กันนำไปประกอบการตัดสินใจกับสถานการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นของเรานะคะนำไปประกอบนะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะช่วยอาจจะทำให้เรา เอ่อ ตัดสินใจในปัญหาความสัมพันธ์ของเราได้ดีขึ้น แล้วก็ถูกใจเรามากขึ้นนะคะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอ่อ พูดถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ เอ่อ อยู่ตรงจุดไหนนะคะ ได้หกไม้ แปดไม้ หนึ่งเหรียญ แล้วก็ห้าไม้ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความวุ่นวายใจนะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง ปัญหา ปัญหาซึ่งคุณสองคนต้องบอกว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียงกันบ่อยๆ ความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ เอ่อ มีเรื่องที่ เอ่อ ต้องปะทะกันอยู่บ่อยๆนะคะ ตอนนี้มันมาถึงจุดที่ เอ่อ นิ่งละนะคะ นิ่งละ หนึ่งเหรียญ มันเป็นสภาวะที่ที่นิ่งที่ไม่รู้ว่า คือ เอ่อ คุณอาจจะคบกันมานานแล้วก็ได้นะคะ หรือบางท่านเพิ่งจะคบไม่นาน อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าณจุดนี้เนี่ย เอ่อ ความสัมพันธ์อาจจะไปต่อได้ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้ มีโอกาสอยู่นะคะ มันยังมีแปดไม้นะคะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะพัฒนาต่อไปได้โดยที่ว่า แต่มัน มันจะช้าหน่อย <laughs> เออ หนึ่งเหรียญจะช้าหน่อย นอกเสียจากว่าคุณทั้งสองฝ่ายจะมีการพูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันแล้วก็ช่วยกันประคับประคองช่วยกันฝ่าฟันนะคะ แปดไม้เนี่ยต้องมีการแก้ไขปัญหากันอย่างจริงจังนะคะ ซึ่งคุณสองคนตอนนี้ถามว่าแก้ปัญหากันอย่างจริงจังไหมในตอนนี้มองว่าไม่จริงจัง เพราะตัวคุณเองนะคะ เอ่อ มีสี่ถ้วยแปดดาบ Temperance คุณก็ลังเลนะคะ คุณก็ลังเล คุณรู้สึกเหมือนกับว่าปัญหามันแก้ยาก มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาระหว่างคุณสองคนก็ได้ มันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะ คนอื่นอาจจะเป็นคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งมือที่สามที่เข้ามาข้องเกี่ยวในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็นไปได้นะ ซึ่งคุณมองว่ามันคงจะลำบากอยู่เหมือนกัน คุณเองคุณก็สองจิตสองใจนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งอยู่ก็ได้ในตอนนี้ นิ่งแล้วก็ถอยออกมาก้าวหนึ่ง แล้วก็อ่ะดูอยู่ห่างๆว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ถามว่ามีความสุขไหม มันก็ได้มี ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น แต่ว่าเราพยายามที่จะ เอ่อ ควบคุมความรู้สึก พยายามที่จะยอมรับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นว่ามันอาจจะไปต่อก็ได้ หรือมันอาจจะหยุดก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนกับว่าคุณ คุณมองไปในทิศทางนั้น ส่วนตัวเขาเองนะคะ เขาเองเขาก็เหนื่อยเนาะ มันมี The Chariot มีเจ็ดเหรียญ มี Hangman มันเหมือนกับคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่างานเยอะ หรือทำงานที่ค่อนข้างที่จะหนัก เป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เดินทางอยู่บ่อยๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ กรกฎราศีธนูนะคะ ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ โดยรวมแล้วเหมือนกับเขาก็เหนื่อยอะแล้วก็มันมีหลายเรื่องที่เขาต้องจัดการ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเขาเองเขาก็มืดแปดด้านนะ มันมีแฮงแมนขึ้นมาด้วย แฮงแมนของเขาแปดดาบของคุณ คุณทั้งสองคนรู้สึกใกล้เคียงกันว่ามันต้องอดทน แล้วก็ยังมองไม่เห็นทางออก มันยังยังมองไม่เห็นทางที่จะแก้ปัญหาระหว่างคุณสองคนนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมันก็คงจะต้องลุ้นกันต่อไปอะค่ะ คือปัญหาอาจจะแตกต่างกันไปในหลาย ๆ ท่านนะคะ อย่างที่บอกว่าแรกล่ะอาจจะเป็นในเรื่องของรักทางไกลนะคะ นาน ๆ เจอกันที แล้วพอเจอกันก็มีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งนี่มันก็จะมีความเบื่อหน่ายขึ้นมานะ เรื่องของงานอาจจะมีผลค่อนข้างเยอะ กิจวัตรนะคะ หรือแม้กระทั่งลักษณะนิสัยของแต่ละคน ซึ่งบางทีอาจจะต้องเรียนรู้กันมากกว่านี้ ข้อเสียของเรา ข้อเสียของเขานะคะ ซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์มันยังไม่ลงตัว มันก็เลยเหมือนกับต้องต้องมีปัญหากัน ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของการพิจารณา ช่วงเวลาของการรอว่า จะอยู่ต่อหรือจะไปนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งคิดแบบนี้ จะอยู่ต่อหรือจะไป ซึ่งพยายามจะใช้เหตุใช้ผลในการพิจารณา อาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ชาวธาตุลม คุณจริงๆคุณเองก็เช่นเดียวกับเขา รู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็คิดว่าเขาอดทนกับความสัมพันธ์นี้เยอะ แล้วเหมือนกับว่าผลลัพธ์มันมันไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่ คุณเองคุณก็คิดว่าคุณก็อดทนเยอะนะ คุณก็พยายามปรับอ่ะ คุณพยายามที่จะทุ่มเทนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปได้ แต่มันก็เหมือนกับมันยังไงก็ไม่รู้นะ มองว่าต่างฝ่ายต่างทุ่มเท เพียงแต่ว่าตอนนี้พิจารณาทั้งสองฝ่ายเลยเอ่อด้วยหน้าไพ่ของคุณกับเขานะคะ เจ็ดเหรียญขึ้นมาทั้งสองฝั่งนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงความทุ่มเท บ่งบอกถึงการที่ตอนนี้อยู่ในช่วงเหนื่อย อยู่ในช่วงพัก อยู่ในช่วงที่ต้องประเมินว่าความสัมพันธ์นี้มีคุณค่ามากพอที่จะตัดสินใจจะไปต่อไหม ในขณะเดียวกันมีหกไม้ขึ้นมานะถึงสองใบเช่นเดียวกัน หกไม้บ่งบอกถึง การที่คิดว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะมีความ ต้องการที่จะพูดคุย จะเคลียร์ปัญหา จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้มีใครกระตือรือร้น ไม่ได้มีใครที่พยายามจะพูดจะคุย มันเหมือนปล่อยไปเรื่อยๆ พยายามจะพอใจกับสถานการณ์ปัจจุบัน เออเออมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันก็เลยดูดูอืดๆ ดูเหนื่อยๆ แล้วก็ดูนิ่งๆ โดยที่ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ มาดูว่าปักหลังเมษายนนะคะ มันจะชัดเจนมากขึ้นไหม สำหรับชาวธาตุลมนะคะ มันมีสองดาบขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะสองดาบต้องบอกว่า ปัญหาจะอยู่ที่การพูดคุยสื่อสารซึ่งมีอุปสรรค อุปสรรคในการที่อยากจะคุยแล้วไม่ได้คุย อยากจะเคลียร์แล้วไม่ได้เคลียร์ ไม่รู้เกิดจากใครกันแน่นะคะ เอ่อ เด็กถือถ้วยนะ บ่งบอกถึงความรู้สึกที่มีต่อกัน ยังรักกันอยู่นะคะ อู้ อัศวินถ้วยเช่นเดียวกัน คุณเองคุณก็อยากจะคุย เขาก็รู้สึกว่าอยากจะคุยนะ แต่ไม่มีใครเป็นฝ่ายเริ่มต้นนะคะ ไม่มีใครเป็นฝ่ายเริ่มต้น เพราะอะไร เพราะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าต่อให้อยากคุยก็ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ สมมติว่าคุณคิดว่า อุ๊ย คุณคิดถึงเขาอ่ะ คุณ คุณอยากคุย คุณอยากปรับความเข้าใจ คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่พอคุณจะทักเข้าไปแล้วจะทักเพื่ออะไรนะคะ บางทีแล้ว แล้ว แล้วเราจะทำยังไง เรา เรามีคำตอบแล้วเหรอ เรา เรามีวิธีแก้แล้วเหรอ อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่า เออ ต่างฝ่ายต่างยังไม่สามารถที่จะตกลงใจหรือตัดสินใจว่า เออ อาจจะเอายังไงดีในความสัมพันธ์นะคะ ยังมืดแปดด้านอยู่นะคะ แปดดาบ ยังรู้สึกว่า เอ่อ คงจะต้องอดทนกันต่อไปนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนยังไม่มีใครมองเห็นทางออก สมมุติว่าคุณเจอมือที่สาม มีคนคุยซ้อนคบซ้อนสำหรับบางท่านนะคะ เอ่อ ปัญหาก็จะยังอยู่นะคะ ปัญหายังอยู่โดยที่ก็ยังอึมครึม ก็ยังคาราคาซังกันอยู่เนี่ย <laughs> คุณเองคุณก็ไม่ได้เด็ดขาดมากพอนะคะ ที่จะออกจากความสัมพันธ์ไป คือจริงๆคุณ คุณคิดว่าคุณทำเฉยๆจะดีกว่า ใจคุณอะอยากจะคุยนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำคือเฉย ไม่เอาฉันก็ทำมาหากินของฉันไป มันเป็นอีโก้ มันเป็นส่วนที่มันเป็นตัวตน มันเป็นความ มันก็จะมีหยิ่งทะนงบ้างน่ะเนาะ เราก็ อ่า เราก็เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในคุณค่าของเรานะคะ ส่วนแฟนเรานะ ก็ ก็เขาอาจจะ <laughs> ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ ขออนุญาตมองว่า เอ่อ อาจจะ อาจจะเป็นฝั่งเขาอะนะคะ ฝั่งแฟน แฟนของคุณเนาะ ถ้ามันสลับก็สลับได้เลยนะคะ อาจจะแฟนคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกอื่นเข้ามา ซึ่งเขาก็ยังไม่สามารถจะตัดสินใจได้นะคะ อันนี้กรณีมือที่สาม ส่วนกรณีที่ไม่ได้มีมือที่สาม มันก็เหมือนกับว่าระหว่างคุณสองคน เอ่อ ปัญหายังอยู่ ความขัดแย้งยังอยู่ ความไม่เข้าใจกันยังอยู่ ยังไม่รู้แหละ ใครผิดใครถูกอะไรยังไง รู้แต่ว่าก็ ก็รักกันอยู่นะ ความรู้สึกดี คือ คือไม่ได้เลิกรักกันอะนะ ความผูกพัน แต่ว่าไม่มีใครที่จะเป็นฝ่ายที่จะ เอ่อ หาวิธีที่จะแก้ปัญหาหรือหาวิธีที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้นมาได้นะคะ ชาวธาตุลมถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ใช่ฝ่ายผิดนะคะ คุณเป็นฝ่ายที่รอความชัดเจน รอการตัดสินใจของเขานะคะ เขายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ในปักหลังเมษายน ขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำหน่อย เพราะยังไงความชัดเจนยังไม่มานะคะ ต้อง ต้องอยู่เรื่อยๆกันต่อไป คำแนะนำคือนะ แปดถ้วย แหมคือถ้าพูดถึงใบเดียวเนี่ยนะคะใบเดียวเลยเนี่ย <laughs> คำแนะนำถ้ามองภาพเนี่ยชาวธาตุลมคุณรู้สึกยังไงคุณรู้สึกเหมือนกันไหมว่าคำแนะนำจากไพ่ใบเนี้ยบอกว่า เราไปดีกว่าไหมนะคะ มันไม่มีความสุขมันมันเป็นอะไรที่มันเรื้อรังนะคะ คุณสองคนอาจจะพยายามแก้ไขอาจจะพยายามคุยกันอาจจะพยายามปรับซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอของคนสองคนที่มันไม่เข้ากันเลยหรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานซึ่งเราจะให้เขาเปลี่ยนงานให้เขาย้ายงานหรือจะให้เราออกจากงานแล้วไปอยู่กับเขาจะให้เราย้ายงานไปใกล้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเหมือนเหมือนอย่างที่เป็นเรื่องของระยะทางเนี่ยมันแก้ยากนะคะ พยายามหลายรอบแล้วนะ เอ่อขออนุญาตตีความไพ่ใบแรกใบหลักนี้เลยว่าเอ่อเราก็น่าจะปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละนะคะ <laughs> ปล่อยมันไว้อย่างนั้นไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นเจ็ดเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ราชินีดาบเอาเป็นว่าขออนุญาตแนะนำนะคะในสิ่งที่ที่เรารู้สึกเมื่อเห็นหน้าไพ่นะส่วนชาวธาตุลมจะจะพิจารณาอย่างไรก็ลองนำไปประกอบการตัดสินใจดูมีความรู้สึกว่าไพ่ออกมาในลักษณะแนะนำว่าเราควรจะพิจารณาจริงๆจังๆว่ามันคุ้มที่คุณจะรอความชัดเจนจากคนคนนี้ไหมนะคะความสัมพันธ์นี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่านะเพราะว่ามันค่อนข้างตึงเครียดแล้วมันมีปัญหาแล้วมันไม่มีความสุขคุณเองคุณก็ไม่มั่นใจด้วยเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้มีความกล้าหาญชาญชัยมากพอที่จะเดินออกจริงๆนะคะซึ่งตอนนี้มันอาจจะออกไปแล้วก็ได้นะคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเพียงแต่ว่ายังไม่ไปยังไม่ได้บอกกันชัดเจนว่าว่าเราเลิกกันนะหรือเราจะเอายังไงนะคะดังนั้นราชินีดาบเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดซึ่งจะต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล ใช้ ใช้แบบว่า ดูจากสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างดูจากความต้องการของเราดูจากความต้องการเขาดูจากนิสัยเรานิสัยเขาดูจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาพิจารณาปัญหาจริงๆจังๆแล้วก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยจะเอายังไง นะคะ แต่ว่าไพ่ออกมาปักหลังเมษายนก็ก็ยังไม่ดีขึ้นนอกจากคุณจะตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนด้วยตัวคุณเองนะคะเอ่อให้มันคุ้มค่ากับ <laughs> กับสิ่งที่เราทุ่มเทด้วยนะคะก็อ่ะพิจารณาดูนะคะก็ให้กำลังใจกันนะสำหรับชาวธาตุลมโอกาสหน้านะคะถ้าสมมติมันยังไม่ชัดเจนอยู่อีกแหละนะก็ ต้นเดือนนะคะต้นเดือนพฤษภาก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะคะค่อยมาเช็คกันอีกทีหนึ่งวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ